ลองคลิปกับ เก้าหนึ่งสองห้า นะครับ อ่า มันกันน้ำได้ มันทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราแค่อยากมาเทสว่า ถ้าสมมุติเอามันมาลุยในสนามหญ้า หรือว่าไปลุยดิน ลุยโคลนอะไรมันก็ลุยได้นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำที อ่า มันจะแบบโอ้สุดยอดมากเลยครับ ลองชมเลยนะครับ โอ้เหินฟ้าครับ ขี่อาการครับ แรง สี่สิบหก กิโลครับสูงสุด ถือว่าเร็วใช้ได้เลย อ๋อ แล้วมันก็สามารถยกล้อได้นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ตัวรีโมทนี้มันจะเป็นแบบ H mode กับ Large mode ถ้าเป็นแบบ Large mode ความง่ายของมันก็คือ มันจะบังคับเราไม่ค่อยยกล้อ แต่ถ้าเป็นแบบ H mode บังคับแรงๆ มันจะชอบยกล้อเนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะชอบแบบถอยหลังอะไร ถ้าสมมุติแนะนำก็ Large mode หรือ H mode ก็ได้นะครับ แต่ละ H mode มันจะบังคับยากหน่อย ลุยกันต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองว่าเอาน้ำมาโดนดิน แล้วเราจะเอารถไปลุยน้ำมันดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นน้ำก่อน แป๊บนึง อ่าลุยกันเลยนะครับแป๊บนึง โอเค นี่นะครับ เอาไปลุยน้ำเออสุดยอดมากค่ะเห็นไหมกันน้ำได้นะครับ ไม่เป็นไร แรงเสถียรมากครับ เอ้าทานหลุดครับ นี่เราลุยบนสนามหญ้าดีกว่าครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ครับโอ้ท่านหลุดครับเดี๋ยวท่านเสียครับเออลุยตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร เอา ยอดมากเดี๋ยวไปเก็บรถครับแป๊บนึง เออ เก็บถ่านด้วยครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับรถเปียกยังวิ่งได้นะครับมันกันน้ำครับ ไม่เป็นไรเลยครับ รถนี้สามารถล้างได้เอาแบบเวลาเล่นติดโคลนเยอะๆจะสามารถล้างได้ครับเพราะว่า ระบบมันค่อนข้างกันน้ำได้มีประสิทธิภาพมาก เอ้าเอ้าเฮ้ยพาหลุดครับแป๊บนึงเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้แป๊บนึงนะครับฝาปิดมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผมทำมันหลุดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไม่ เอ้าอยู่นู่นครับเจอแล้ว แป๊บนึงครับมันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าถ่านก้อนใหญ่ครับ โอเคเรียบร้อยครับแป๊บนึง เปิดเครื่องก่อน เปิดแล้วครับโอเค ลองเทสดูครับ โอเคได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปลุยน้ำอีกครับ โอ้สุดยอดมากครับโอ้ ชนแหลกอย่างที่เขาอย่างที่คิดว่าเลยนะครับ น่านนะครับอ่าสุดยอดเลยล้อติดโคลนหมดแล้วแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคหรอกครับ เห็นไหมครับน้ำกระจายเลย โอ้โทษโทษ สุดยอดมากเลยนะครับเห็นไหมเออสุดยอดครับนี่เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้ น้ำกระจายเลยครับ อ่างั้นเราไปลองแบบยกล้อบ้างดีกว่า นั่นนะครับยกได้นิดนึงครับ ลาดโหมดครับ โอ้สุดยอดนะมันยิ่งกว่าแบบโอ้ ยังกับเครื่องทำลายล้างเลยครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับชนแหลกไม่ยั้งเลย โอ้แป๊บนึงครับแป๊บนึง ได้แล้วครับไม่ต้อง อะไรมาก อ่าแป๊บนึงครับ โอเคครับ อ่า นี่ก็คือ เก้าหนึ่งสองห้า นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับ อ่า ถ้าสมมุติถึงประมาณสักสิบไลค์หรือยี่สิบไลค์ก็พอครับว่าแบบช่องเรายังเพิ่งเริ่มทำครับ เราจะไปซื้อรถตัวใหม่มาแรง ถ้าใครอยากอ่าดูรถตัวไหนที่มันแบบเจ๋งๆแรงๆก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างล่างคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปหามาให้ครับ ถ้าคุณชอบกดไลค์ให้กดแชร์ แต่ถ้าคุณแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ